สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเนตรคนพลิกดินนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาดูการทำงานของ เจ้ารถขุดนะครับค่ายแคทเทอร์พิล่านะครับ แคทเทอร์พิล่านะครับสามสองศูนย์สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ไม่ใช่สามสองศูนย์ขออภัยนะฮะ กับทีมงานมานะกิจรวมทรัพย์วันนี้รับงานชั่วโมงนะครับมาขุดรื้อต่อสำหรับแปลงนี้แปลงปลูกอ้อยนะครับปลูกอ้อยของ ชาวบ้านนะครับ ให้มาขุดรื้อต่อให้หน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานชั่วโมงนะครับ เป็นงานชั่วโมงทีมงานนี้ ไม่อายทำกินไม่บิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนานะครับ เล็กๆน้อยๆทำหมดนะฮะอย่าไปบิ่นเงินน้อยเก็บเล็กผสมน้อยไป นะครับ จากหนึ่งพันเดี๋ยวมันก็เป็นหมื่นเองนะครับ จากหมื่นเดี๋ยวมันก็เป็นแสนจากแสนเดี๋ยวมันก็เป็นล้านไปเรื่อยๆนะครับเราอย่าไปอายเราอย่าไปบิ่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอให้มันขอให้มันมีกำไรนะครับกำไรเล็กจากบาทเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยไปนะฮะ อันนี้เป็นอ่า งานนะครับงานชั่วโมง นะครับแต่ว่างานหลักๆของเราเราก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ ยังทำไม่เสร็จตอนนี้เรามารับงาน ด่วนก่อนงานด่วนเงินสดงานด่วนเงินสดนะครับ ค่อยว่ากันไปนะครับ กับช่องเนตรคนคนพลิกดินนะครับติดตามก็จะมีคลิปสั้นๆคลิปเล็กๆน้อยๆก็ถ่ายทำ นะครับเจ้ารถขุดเจ้ารถ ไถบ้างนะครับหรือจะเป็นรถหกล้อยางเก้าบ้างนะครับก็จะมีรวมๆกันไปนะครับ โอ้โหต่อน่าจะเป็นต่อประดู่นะครับตอนนี้ ต่อใหญ่ อยู่ติดกับ ต้นแดงหรือเปล่านะ ต้นแดง ต้นสะเดา นะครับหลายต่อรวมกันนะอยู่ตรงนี้ โอ้โหเจ้างานเจองานหนักนะงานใหญ่ ตัวนี้ขุดลึกมาก นะครับ ก็ว่ากันไปตาม ตามเรื่องตามราวนะครับก็จะเจองาน ง่ายบ้างงาน ยากบ้างนะครับ ปะปนกันไปนะครับอันนี้ก็คือรถขุดนี่แหละนะครับอาชีพของเขา ไม่ว่าจะเจอขุดหินขุดทรายขุดดินเหนียวดินร่วนก็จะเจอไปประมาณนี้นะครับ รถขุดจะบอกว่าเอาไปขุดแต่ทรายอย่างเดียวตักทรายตักทรายก็ผุนะครับ ตักหินก็พังนะครับถ้าเราใช้งานมันอย่างสมบุกสมบันนะครับแต่เราก็ต้องมีการใช้แล้วก็มีมีการเมทแนนซ์ ซ่อมบำรุงรักษากันไปนะครับ ถ้ารถจะสวยรถจะ perfect อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ล้างแล้วก็จอดอยู่บ้านเท่านั้นเองนะ อันนี้รถออกมาเพื่อทำงานนะครับ ออกมาทำงานเราก็ต้องมีพังไปตาม อ่าเงื่อนไขที่มันแลกเปลี่ยนกับรายได้เข้ามานะครับ ถ้ามันมีการแลกเปลี่ยนกับรายได้เข้ามาก็มันก็จะมีการสูญเสียในเรื่องของ อ่าค่าสึกหรอเครื่องจักรเครื่องยนต์นะครับ ระบบช่วงล่างระบบไฮดรอลิกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับอ่าการทำงานของรถขุดของแต่ละหน่วยงานแต่ละจ็อบที่รับมานะครับ ถ้าบอกว่าโอ้ยรถคันนี้ไม่เห็นจะผุจะพังเลยใช้มาสี่ห้าปีแล้วโอ้โหครับ สี่ห้าปีใช้มาแล้วเราต้องถามว่าเอาไปใช้อะไรนะครับ ถ้าบอกว่าเอาไปใช้ทำงานจริงๆ หรือว่าเราเอาไป อ่าทำงานแค่เบาๆนะครับ ตักทรายใส่รถธรรมดา งานวัสดุส่งขายวัสดุก่อสร้างอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ว่าเป็นตามเงื่อนไขนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาใช้งานหนักๆจริงๆ เรามีค่าแลกเปลี่ยนกับอัตราเงินที่แลกเปลี่ยนเข้ามาจริงๆ มันก็จะมีการสึกหรอกันเข้ามานะครับ พูดวันนี้พูดมากหน่อยนะครับ ต่างต่างจากคลิปที่ผ่านๆมานะครับ เราก็จะรับงานไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้เกี่ยวข้าวก็เริ่มเกี่ยวข้าวดินก็เริ่มจะแห้งนะครับ ดินก็เริ่มจะแห้งมาแล้วนะครับ งานเราก็สร้างเครือข่ายนะครับ สร้างเครือข่ายนายหน้านะครับ ใครที่จะ อ่าจะเป็นนายหน้านะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เนตรคนพลิกดินนี่แหละ เนตรนะครับ อ่าเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สอง ห้า ห้า แปด แปด นะครับ โทรมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเออให้ให้มีเวลาหน่อยก็ได้นะฮะโทรมาเฉพาะกลางวันก็แล้วกันนะครับ ถ้ากลางคืนหลังสองทุ่มแล้วก็ไม่ต้องโทรนะครับ ถ้าตอนเช้าก็ช่วงประมาณสัก อ่าสองโมงนะครับ เวลาทำการนะครับ โทรมาสักสองโมงก็ได้นะครับ ที่เราก็จะสร้างเครือข่ายเป็นนายหน้านี่แหละนะครับ ในจังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือว่าใกล้ๆอำเภอชุมพวงเนี่ย ผมอยู่อำเภอชุมพวงนะครับอำเภอชุมพวงอำเภอลำปลายมาศอำเภอลำทะเมนชัยอำเภอปะทาย ละแวกนี้รับหมดนะครับอำเภอพิมายนะครับ เราก็รับรับทำงานรับ อ่ารับจ็อบงานขนย้ายดินนะครับ เราก็มีหกล้อยางเก้าแล้วก็มีรถไถมีรถแมคโครมีรถหรือจะเป็นเทรลเลอร์นะครับ เพื่อที่จะเอาไปย้ายรถเกี่ยว ย้ายเครื่องจักรนะครับ ย้ายทุกย้ายนั่นแหละ จะให้ไปย้ายอะไรเราก็ไปนะครับ เราไม่หมิ่นเงินน้อยนะครับ เราไม่คอยวาสนาด้วยนะครับ มีงานมาเราก็ทำนะครับ ไม่มีเราก็หาเดี๋ยวครับ หางานนะครับ เราต้องหางานทำนะครับ เราอย่าไปคอย อย่าไปคอยวาสนา เราอย่าไปบิ่นเงินน้อยนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับ เล็กๆน้อยๆรวมๆกันเดี๋ยวมันก็ใหญ่นะครับ น้ำเพียงหยดเดียวมันสามารถทำให้เต็มตุ่มได้นะ เคยเห็นไหมครับ ช่วงเวลาหน้าหนาวนี่เวลาหมอกลง เอ๊ะฝนไม่ตกทำไมน้ำเต็มตุ่มนะครับ ตามหลังคาวัดนะครับ มันเป็นหลังคาวัดที่ใหญ่มาก นะครับ น้ำมันก็หยดอยู่ตลอดเวลามันก็มีจะมีรางน้ำแล้วก็ตกลงไปใส่ตุ่มนะครับ ผมเคยบวชเณรผมเคย อ่าสังเกตดูว่าไอ้น้ำวันนี้เราอ่า อ่า แม่ออกเขาเอิ้นแม่ออกนะครับ แม่ออกก็ไปวัดเนี่ย ก็ไปตักน้ำจากตุ่มนั่นแหละออกมาล้างจานล้างชาม มันก็หมดไปนะครับ ตื่นเช้ามามันเต็มนะครับ ก็เพราะว่าน้ำเพียงหยดเดียวแต่ละหยดเนี่ยมันหยดทั้งคืนนะครับ น้ำจากหมอกนะครับ ไม่ใช่น้ำจากฝน ช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะจะสังเกตเห็นได้ว่าหมอกมันเยอะนะครับนั่นนี่เขาเรียกว่าผสมเก็บเล็กผสมน้อยหนึ่งหยดเท่ากับหนึ่งตุ่มนะครับ ก็เหมือนเงินตราตาเงินตานี่แหละ เห็นเงินบาท เห็นเงินสลึง เห็นเงินห้าสิบตังค์เราอย่าไปดูถูกนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเจ๊กคนจีนนะครับ เขาก็จะทำแบบนี้แหละ นะครับ เราเขาไม่บินเลยนะครับ ไม่บินทักบาทเดียวขี้เหนียวนะครับ ลูกจ้างอะไรขออะไรไม่ให้นะครับ เหนียว เก็บเล็กผสมน้อยจนเขาร่ำเขารวยจนเขามีอยู่มีกินจนเขามีลูกจ้าง นะจนเขามีบริษัทนะครับ จนเขามีคอนโดจนอะไรต่างๆนานานะครับ เพราะว่าเขาเก็บเล็กผสมน้อย เขาเหนียว เหนียวยิ่งกว่าเหนียวอีก <laughs> นะครับ คนจีนเนี่ย โคตรเหนียวเลยแหละเหนียวกว่า คนอีสานเขาเรียกกินข้าวเหนียวยังเหนียวไม่พอนะครับ ยังเหนียวไม่พอ ไม่พอกับคนจีนนะคนจีนเขากินข้าวสวยกินข้าวถ้วยเดียวต่างหากนะครับ แต่คนคนอีสานเขากินข้าวเหนียวทั้งทั้งกระติกนะครับ เป็นกระติบเลยนะครับ ยังเหนียวไม่พอเท่ากับคนจีน คนจีนโคตรเหนียวเลยนะครับ มันกินอะไรมันถึงเหนียวนะครับ อันนี้ก็มาดูนะครับ พูดถึงเรื่องราวของการเก็บเล็กผสมน้อยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ จากรถขุดคันเดียวนะครับ ก็ทำได้งานก็อยู่ประมาณนี้นะครับ งานก็อยู่ประมาณนี้แหละ นะครับ รถขุดคันเดียวแล้วก็ อ่ารถเทรลเลอร์นะครับหนึ่งคันรถ หกล้อยางเก้าหนึ่งคันรถไถเจ็ดแปดสี่ศูนย์นะครับ มีรับถมที่นะครับ ขุดบ่อเมื่อวานก็ไปขุดบ่อเมื่อวานแบตหมดก็เลยไม่ได้ถ่ายทำคลิปให้ดูนะครับ วันนี้ก็เลยมีแบตเต็มนะครับ เต็มเปรี้ยเต็มเปรี้ยเลยนะครับ ก็มาถ่ายทำการทำงานของแคทนะครับ ของค่าย Caterpillar นะครับสามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ดี ทู จี ซี นี่ก็คือเป็นตัวตัวต่อท้ายนี่ก็คือเป็นคอพิเศษ คอเขาจะยาวพิเศษกว่าสามหนึ่งเอ่อสามหนึ่งสองนะครับ มันจะมีสามหนึ่งสองตอนนั้นก็จะเป็นคอสั้นนะครับ คอสั้น ตัวนี้จะเป็นคอยาวยาวเท่ากับสามสองสามสองศูนย์เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าขนาดบุ้งกีขนาดไซส์คอ arm boom arm มันเนี่ยนะครับก็จะ สั้น เอ่อก็ก็จะเล็กกว่าสามสองศูนย์นะครับสามสองศูนย์ประมาณนี้แหละ นะครับส่วนล้อ roller มันก็จะมีกี่กี่ตัวเนี่ยอ่าสองสี่หกตัวนะครับ roller หกตัว carrier หนึ่งตัวนะครับ นะครับตัว roller มันก็จะอยู่ในตัวตัวตัวล่างนั่นแหละนะครับหกตัวแล้วก็เอ่อ ตัว carrier ก็คืออยู่บนโซ่นะครับบนโซ่ล้วนนั้นแหละนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าฐานล่างฐานนะครับฐานล่างของ รถแมคโครนะครับทุกค่ายเลยนะครับก็จะมี roller มี carrier นะครับตัวเดินแล้วก็ตัวตามประมาณนี้ นะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่ง กี่ภารกิจสองสามผลงานสามต่อแล้วนะครับต่อใหญ่ทั้งนั้นเลย นะครับเราก็จะไปอันนี้เราก็รับงานนะครับเป็นชั่วโมงทั้งหมดนี้แหละมันก็จะมีตอฝังดินอยู่นะครับตอพวกนี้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 นี่นี่นี่อย่างนี้นะครับ อันนี้ต้นไม้นะครับแล้วก็จะลื้อ ก็ไปหน้านี้แล้วก็กลับมาอีกหน้านี้นะครับ สำหรับวันนี้พูดยาวหน่อยนะครับสิบนาทีเลยคลิปนี้นะครับ ก็มีอะไรก็โทรปรึกษานะครับโทรปรึกษาว่าจะถมที่หรือว่าจะขุดสระขุดคลอง รวมไปถึงทำโคกหนองนารับหมดนะครับรับหมดเลยนะครับโคกหนองนารับด้วยเช่นกัน นะครับแล้วก็ รับขนย้ายเครื่องจักรนะครับ ขนย้ายเครื่องจักรปรับที่ปรับนาจากนาสูงไปนาต่ำเราทำหมดแล้วครับ โทรมาติดต่อเนตรคนพลิกดินหรือว่าเนตรนะครับ เนตรนะครับ ศูนย์เก้าสี่ สองหกสองห้าห้าแปดแปดโทรมาได้นะครับช่วงเวลาทำการสองโมงถึงสองทุ่มนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ให้โทรมาช่วงสองโมงถึงสองทุ่มนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ